เอ้ยรถก็บ่ทันได้ติงด้วย ได้สิ
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องหญิงน็อต Channel วันนี้เราก็จะพามาดู วิธีการขนมันขึ้นรถอีแตน ใส่รถดูดนะพี่น้องหัวใหญ่คัก พันมันอีหยังเนี่ย
พวงเพชรจ้า
พวงเพชรจ้า หัวใหญ่มากเลย
มันสิบเดือน
อายุไขสิบเดือนบ่ป๊อดหัวบักใหญ่
ใช่แล้ว
เบิ่งเบิ่งเพิ่นวี่ขึ้นรถวี่ขึ้นทางดาก หัวใหญ่มาก
หัวใหญ่จัง
<laughs> วี่ขึ้นขางก็ได้ มันหนัก
ชมไม่ขึ้นเลยค่ะ มันหนักมากเลย
วิ่งเป็นท้ายก็บ่ว่า
บ่มีเด้อ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผู้คอนพี่น้อง สิขึ้นภาพขึ้นไปเบิ่งผู้คอน
ถึงแม่ถอดฟันว่าขาด อยากอาย
เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งผู้คอน
ไปเอาข้างในผู้ใดเอา
หัวใหญ่ หัวใหญ่มาก สิบเดือน ว่าสิจงไว้จักปีหนึงล่ะพี่น้อง เขามาลักเอาก่อน ขนาดสิบเดือนเนี่ยนี่หัวบักไง หัวใหญ่มากเลย
ยางเสียเด้ว่านยางเสีย
นี่พี่น้อง
ยางเสีย ยางไผ
วีวับ
แม่นหลายสอบอันโลอยู่บ่ เอามันเดียวไปขายใส่
หัวใหญ่คักในกล่องในกล่องมันมันสิหัวหน่อยได้หน่อยแต่ว่าของจริงหัวบักไง
หน่อยกว่าในกล่องมันซูมออก
บัวมันหัวใหญ่
เอาเดียวไปขายใส่ยาง
สามร่องเต็มรถเลยพี่น้องเนี่ย
ขายหมองมีหมองขายอยู่หั่นล่ะ ยางไผเสีย ยาง
อุไลบ่
เบิ่งหัวนี่เบิ่งหัวนี่เนาะ
ป๊อด
คุณน็อต
หัวใหญ่
หัวเสียบเด้อ มันกระเจียบ หัวเดียวเด้อค่ะพี่น้องหัวเดียว
รถเคลื่อนนะพี่น้องรถเคลื่อน อืม
ปั้นปั้นงาไหมวะ
ช้างกูอยู่ไหน
เด้อ
โอ้ใหญ่มาก อันนี้เอาขึ้นมาอย่างนี่
อิหยัง
นี่
เอาไว้ปัดแป้ง
เอาไว้ให้เขาเจ้าวัดแป้ง
เขาสิคัดมัน แป้งขึ้นหลัง ถึงคัดว่าทันได้อยู่
ถ้าแป้งหมดแล้วที่นี่
อยู่ดอกยี่สิบกว่าอยู่ดอก
อ๋อห้ายี่สิบห้าเนาะ
หาลองนึกที่ลอง
หกคนนี้
นะที่
มันลองเกี่ยว
หาลองเครื่องก็ว่ารถ
มันลองเกี่ยว เกี่ยวกลาง คันรู้นั้นมันเป็นกระเทิน แต่ก็มันใจว่ามันจะเป็นหัวทำไหนนะ
หัวใหญ่ สิบเดือนพวงเพชร
นี่สักมา ตาตามแกง แกงว่ามีปุ๋ยสูตรพิเศษใส่นี่มันใส่ว่า เคยเห็นมันปลูกทุกปีไหมแกงนี่
คอนคอนคอน
เห็นแล้วปลูกหกเนาะ
จักสิสูตรได้แล้ว สูตรพิเศษเห็นแต่ธรรมดาอยู่เด้ล่ะคุยก็ได้
ให้ว่าหกนะเพิ่นให้ว่า ก็
ก็คือ
โอ้ยเพิ่นเฮ็ดบ่ทัน
ให้เพิ่นหลาย จ้างคน
หลายบ่จ้างเนาะเฮ็ดเอาปัน
เออ มาตัดอ้อยว่าซั่นเครื่องมันเครื่องอยู่เนาะ
แปลงนี่ติ
สีเขายี่ทิ้งตายใหม่ๆอยู่ แกวันมาถ้ามาตัด
กำลังดีคุณแล้ววิเวิร์นวิเวิร์น
ร้อนหัว
อย่าหัวมันบ่มีแห้ง
นี่เรือน
วี่เวินกับวี่คอยบ่ไหว หัวใหญ่โพด
ตาป่วยไปแล้ว
อีหนุ่มมันอยากพ่อถ้ามันพ่อ กักโตนนะ
เว้าคือเนาะ
นี่ได้พ่อมันหัวใหญ่
อยากใบแห้งเตี้ยเส้นหมองนี้แล้วไปใช้ก็ได้ว่าจะออกจากนี้เตี้ย
ส่วนพยอดมาคือ
เจอ ไปเจอมันได้นั่ง <laughs> ปอนปั๊บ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 
โอ้ยมาพ่อมันหัวใหญ่ว่าบ่ย่านแล้วโควิดนั่น <laughs> เศร้าย่านแล้ว
ก็คือแม่ป้าเว้าสู่ฟังหลายายนั่นว่าลูกเราเป็นคนเป็นบ่ทุกคน
อืม
เขาหาเขาตลาดเด้นอยู่ ย่าย
พ่ออยู่คนนอนลงไหม
ที่ใส่ตาผมว่า
เขาไปฉีดยานับพวกกัน เลยว่าเสื่อนไม่กินไปอันเล็กน้อยตรงนึงข่อยบ่ ข่อยเลยว่า ข่อยก็บ่กล้าคือกันล่ะข่อยก็ย้านคือกันบ่ว่าไทเฮียนเจ้าของเป็นเด้ เฮียนข่อยเป็น แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเศร้าเบิดแล้วล่ะเขาไปกรุงเทพแล้ว
งับรถอีกแก
ของกับบ่ปากแล้ว เจ้าของกับของบ่ได้ไปเนาะ
อ๋อเกือบเกือบแย่รู้
ไม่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 ได้ ดูดอกเนี่ย
อุ้ยเนี่ย
พักผ่อนจะเข้าเดี๋ยว
เอาคือน่าว่าหัวแต่มัน พักกับพักก็น้องบ่ได้เกี่ยวด้วยล่ะ
เริ่ม เริ่มออกอาการแล้วล่ะ
กัน อาการไว้แท้คุยอยู่ว่าหั่น
หัวหน่อยแค่
เราหันขึ้นมาย้อนเหรียญ
มันมันหัวใหญ่บ่ดกเลย มันปลูกปลายผลเป็นจังซี่ มันนี่ยังจะดำปลูกปลายผล อันนี้ดีว่าเป็นพวกเป็นที่ดีเลย ดีว่าเอาแบบเกิดมาที่เขาของ มันเป็นว่าดีการเริ่มไหม ไปปุ๋ยว่าท่านหนึ่ง
มันมันมัน
เรียนสาม ฝนตกมาไม่ค่อยได้ใส่
มันคือเงิน วันศีลกับบ่หยุดเด้อพี่น้อง
ไม่ค่อยจะมาปรับนั่นเด้
เขาสิมาปรับเด้
เบามันเบิดเด้อ
เฮ็ดอยู่บ้านอื่นเหรอ
นี่บ้านน้องเหี่ยบ่ให้เฮ็ดเด้อพี่น้องนี่ วันศีลกับบ่หยุด วันศีลก็คือวันพระ วันพระใหญ่ โอ้ยอีนิ่มนี่บังเฟรมเบิดเลยมึง
อ๋อ
เป็นข้อเรียนมา
อืม
กองดากใส่พร้อม โอ้ยกินน้ำบ่แล้วมีแต่น้ำ
ว่ามันเย็นโพด
เอาน้ำใส่อีกตัว
รักไม่กินน้ำเนี่ยไง
บ่แล้วน้ำ
มันมันมัน สิบ
นี่ไอ้บด
สิบห้าตันต่อไร่
แม่นบ่
อืม
มันหาเถอะ
หัวใหญ่เนาะ
อยู่มานำบ่ บ่ซื้อมาติ เขาอยู่หนุ่มบ่ซื้อมา
จังเลยนี่เนาะ
อิหยัง ฮะ
เขาซื้อซื้อมาบ่
บ่
นี่น้องไหวว่าสุดอะ
มีอยู่อยู่คุณน่ะในกระเป๋าอีนิ่มน่ะ จะขวด ผมบ่กินเนาะ มีอิหยัง
ได้คาราบาวสองขวด เอ็มร้อยขวดหนึ่งสปอนเซอร์ขวดหนึ่ง
อืม
หอดบ่คู่ก็หอดกัน
คู่ไผหนูบ่กินนะ เอาสี่ขวด บ่
ได้สี่ขวดที่แรกที่ซื้ออีกนุ่งไหวว่าซื้อแล้วก็เลยมาซื้อ
โอ้ยหอดต้นพ่อเครื่องรถพอดี
มันกี่หรอ
ตาก็บ่เบิด
หกพัน เห็นแล้วสอง ขึ้นมัด
เคาะขี้ดินออกพร้อมชอบ
โอ้บ่แห้ง
คนไปคนมากก็ลือออก
โอ้ยนิ้วล็อกแล้วยามมื้อเช้า ดีดขึ้นเองก็บ่ได้
ปวดวันเศร้าอยู่
ก็เอาเครื่องนวด เขามาขายนี่ล็อกเขาเท่าได้แม่
เขาเอียงของเขา
เรียนไฟฟ้าต้องเข้าแล้วละ
เขาตัวตัวแดงคือป่ะ
แดงเด้
แดงเตียน
แดง
บ่ได้ตัว คนอยากซื้อ
ว่าเขาบ่ตัวดอกเจ้าของอยากซื้อ
คนอยากซื้อเนาะ
เขาก็บ่ได้ตัวเดียวพวกมึงเขาก็มา
เขาก็ถามได้ล่ะเนาะ
ขายของขายของบ่ได้ดอกลวงอีหยังเด้ล่ะ
เมียมาท่วมพอดีบ่เลยบ่ได้
ดูมัน
ซุ่มหลอกลวงนั่นคือมาหลอกลวงผู้เฒ่าแม่นบ่
นี่คือมาหลอกลวงคือมาของอั่นหมู่มาสอนตู้เย็นข่อยนี่ มันว่าอั่นเมละห้าสิบบาทแม่นบ่ ทุกอย่างรอบอันนั้นตู้เย็นนั่นอันที่ว่ามันเฮ็ด
เออ <laughs>
มันเป็นแล้วแล้วเราว่าพันห้าแม่นบ่เพราะว่าสาฝาวัดรอบมันสิจักเม็ด เอาคือหลายแต่จนว่าน้องเฮ็ดแล้วแล้ว
อืมอืม
เขาบ่ได้บอกค่าแห้งหรอ
ว่านี่หมู่หลอกลวง จังแม่อันนี้มันมาขายราคานี่ราคานี่เขาก็บอก
อัน
มองอ้วงนั่นบอกของเขาว่า
อ่ะ
อืม
พักเอาป้อนกันได้หรอว่า
มีภาคยุนี่ คือเนี่ยวัดนี้ นี่ละ โยกแล้ว วัดนี้
คนคุยได้หนุ่มว่าหัน หัวเบาะแต่ว่า
สิลองมีออดมาโยนมันซอยอยู่จักสิมาเอามาเลยบ่
เอานิ่มฮับอันนี้
มันรถซอยแห้ง
ไปใส่สัน
มีเขาอยู่เดี๋ยวนี้
ติดเบส
โอ้
สวย
บอกมันนี่แง่อีหลีแม่อาห้างมดแดงแม่บักฮาจอยแม่
เอามันมันแง่ไปขายยี่ไรมือนั่นบอก
ตัก โอ้บอกเอ้ยห้างมดแดงกูเว้าว่าซั่นดอก
ได้หลายคือหยังนี่
หลายตัวเอง
ห้างนั่นคักๆอืม
ยังมือเศร้าเนาะมันเอาไปขายก็เศร้ามือถึงเนาะ มีได้ดอกมีแป้งบ่มีแป้ง แป้งประมาณยี่สิบ
ขมพี่น้องขม
สิบมีที่แป้ง
วัดแป้ง
วัดแป้งเดี๋ยวบ่ได้ต้องใส่เครื่องเลยยำเอาก็รู้
นี่หา
คลิปหา
บ่เหนียวปากไหมมันเหนียวปากสิได้หลายปานนี้
เอาหัวให้หน่อยจ้ะ
บ่ขมบ่
คมละแป้งหลาย แม่ป้าพาว่า มันมันมันปลูกเองกับมือ
อื่นมาพากันมา
ที่ไหนหน่อยนะเราดีดี
เออ มันบอกคล่องคล่องอันดา
จังหวะ
ฮะ
อืมลมเย็นดีพี่น้องเบิ่งกลางโฮมรถปิววัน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 
เจ็ดบ่ยอม คันบ่มานำบ่ยอม เอาผู้เดียวแหละเงินมันเว้า นั่น
ผู้ใด
อันผู้ไปสิเวท
ให้ยืมจักสองร่องเด้อ
บ่ให้ไประวังซั่น
บ่ยืมหลายร่องแล้วยืมสองร่อง
พี่นางสิปลูกแท่น
เต็มแตกพอดีว่าสองรอง <laughs> เต็มพอดีสองรอง
เต็มแล้ว
ถามยืมมันกันแล้วพี่น้องมันหัวใหญ่สะออนหลาย
อันนี้ อันนี้ อันนี้สามร่องสี่ร่อง
สองรองก็
หาลองบ่แม่นติ
สองรองก็เต็มดอกแม่ป่า
ห้าร่อง ห้าร่องครึ่ง
ต้องลองเลีย
โอเลีย
ล่องเครื่อง
เขาอยู่ใน
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหญิงน็อต Channel ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า